องดู ผักแมงลักข่อยหรืออีตู กำลังงามเลยทุกคนคิดว่าบ่งาม ผักกาดขาวก็งามเลยทุกคนแต่ท่านได้เก็บกินคุณนะ ปื้ยฝีมือข่อยเด้อเนี่ย ต้นผักบุ้ง คุณนะ ผัดได้บ่น้อนะ กำลังงามเลยทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะไปใส่ต้มยำปลากระป๋องพี่น้องแซ่บๆหอมๆอีตูบ้านเฮา ตอนแรกว่าจะบ่นึกว่าว่าขึ้นนะทุกคนขึ้นอยู่เด้ โอ้ กินได้ไหมเนี่ยทำไมใบมันงอแล้ว มันมันหยอแล้วไหมทุกคนมันจะกินได้วะเนาะ อีตูก็ต้องเก็บไปใส่นี่อยู่ เก็บก่อนนะคะทุกคน เก็บนางตูก่อน อู้บ้านเราลวกกินก็ได้นะทุกคน ดี ได้แล้ว อู้ผักกาดเพิ่น ต้นสูงเลย ขึ้นนะ นี่จุดสองต้นพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ขึ้น อ้าวเจ็ดโมงแล้ว พี่ เสร็จแล้วค่ะเราจะไปต้มยำกัน ต่อด้วยใบมะกรูดพี่น้อง มันได้ฝนมันก็สิงามด้วยเนาะทุกคนต้นมงต้นไม้ อ๋อไม่ได้เอามีดมาตัดเนาะทุกคน นี่ ใส่ใบสองใบก็พอแล้ว ไม่ต้องซื้อบ้านเรา แค่นี้พอ เอาตะไคร้พี่น้องเอ้ยงามงามเด้เนาะ อะไรที่ถูกฝนนี่มันก็งามเหมือนเลยเนาะทุกคน แต่เขาไม่ได้เอามีดมา ได้แล้ว เอาแบบ สดๆร้อนๆนี่แหละนะทุกคนไปแล้วค่ะ